ฮะรือฮะรือ test test ฮะรือ นั่งทำงานในห้องแอร์ทั้งวัน หนาวเหลือเกินแม่จ๋า แบบเนี้ยต้องออกไปตากแดด รับวิตามินดีสักหนึ่ง เอาเด็กๆ เตรียมตัว บัดนี้ดิฉันขอนำขบวนหมู่คณะของพวกเราออกไปรับวิตามินดีกันที่หน้าสำนักงาน เอาไป ไปรับวิตามินดี ไปรับวิตามินดีกันสักหน่อย สักหนึ่ง ไปรับวิตามินดี ออกครูเอาไป เอาไป เอาไป ออกไปรับวิตามินดีว่าซั่น แดดเปรี้ยงๆแปลว่าเที่ยงแล้ว ต้องออกไปรับวิตามินดีกันแล้วไหม เด็กๆ เตรียมขบวน วันนี้ต้องได้ ต้องได้วิตามินดี ต้องได้วิตามินดี ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ ต้องได้ ต้องได้ ต้องได้เท่านั้น <laughs>
เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวร้อนตับแตก จะให้รับวิตามินดีจังได๋
เฮ้ย นมตราหมี UHT รสจืด มีแคลเซียมสูง และวิตามินดีสูงว่าซั่น ดี เพราะแคลเซียมช่วยส่งเสริมความแข็งแรงของกระดูกและฟัน วิตามินดีช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น ดีอะ กระดูกและฟันแข็งแรง จะเต้น จะทำงานท่าไหนก็ดีทั้งวัน ใหม่ นมตราหมี UHT รสจืด แคลเซียมสูง วิตามินดีสูง